สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ Survival ครับนะครับผมอยากจะบอกว่าผมไปได้แร่เหล็กมาแล้วครับนี่ไงฮู้ ทองแดงแล้วก็ไอ้ที่อะไร ซัลเฟอร์โอ้โห เยอะแยะเลยถ่านหินด้วยมีเพียบเลยครับ โอเค พร้อมอุ๊ยหิวอีกเหรอเฮ้ย หิวบ่อยจังอ่ะ สวัสดีครับดูซิว่ามีอะไร โอ้โหอาหารก็จะหมดด้วยครับ ท่านผู้ชม โอเคเนาะ ลืมเอาฟักทองไปปลูกเลย มา สงสัยต้องล่าเนื้อบ้างแล้วล่ะ แต่ก่อนจะล่าเนื้อขอไปดูเหล็กก่อนครับว่าหมดหรือยังเมื่อกี้เอาไปรอบหนึ่งแล้วอุ้ยมีไข่ด้วยมีไข่ด้วยครับ โอ้โห ว้าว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  ฟึบอืม นี่ไง ผมทำมีดเหล็กไปแล้วนะครับท่านผู้ชมสุดยอดไหม ฟันหมาสักทีไหม มามาเลยมาเลย นี่ <laughs> จะหนีไปไหนล่ะครับคุณหมา นี่ มาสิโห มาสิ จะหนีไปไหน นี่ทดสอบมีดนะครับท่านผู้ชม เอาละครับผมไปเจอเหล็กตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เอา มีตามมาอีกเหรอ ไม่ ตามมาด้วยอุ้ย เกือบเกือบเกือบโอเคนะครับ ไป ฝนตกซะด้วย นี่ไงล่ะครับโอ้ แร่ตรงนี้นะครับ ครั้งที่แล้วเอาเอาไปไม่หมดนะครับอืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาบางสิ่งบางอย่างทิ้งไว้ก่อนโอ้ โห เสียงมันดังมากเลยครับ โอเคเนาะ พร้อมไหม โอเค อันนี้ copper นะครับหรือว่าทองแดง ไป อันนี้คือที่ขุดเหล็กนะครับยังมีอีกไหมเนี่ย หมดหรือยังเอ่ย นี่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  โอ้ เจอสีฟ้าฟ้า เพชรหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าทองแดง นี่มีอีกแล้วครับโหมันฝังอยู่ใต้นี้นะครับ โอเค ว้าวว้าวว้าว โอ้โห เขาลูกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อกี้ขุดเหล็กไปได้เยอะเลยครับตรงเขาลูกตรงเขาลูกนี้นะครับ เราต้องเผื่อนะอ๋อ โธ่พังแล้วเลยที่ขุดเอ้า มีสำรองอยู่นะครับ หาแร่ต่อครับ วันนี้เราจะหาแร่อย่างเดียวนะครับ โอเคโอเค โอ้ นี่ โอ้โห ถ้าจะหมดเนาะ โอ้ เหมือนจะหมดนะครับท่านผู้ชม ถ้างั้นผมขอ เอ่อ เดินไปดูจุดอื่นได้ไหมไป ลูกนี้เรายังไม่ขุดเลยนะครับ มีอะไรหรือเปล่า ไฟอืม โอเค ปุ๊บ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  โอ้โห ตก ขาเกือบหักครับตอนนี้โอ้โห หัวใจหายไปเยอะเลยครับ โอ้อย่าตกอีกนะอย่าตกอีกนะเฮ้ย โอเค เอานี่ไปก่อนนะครับ ถ่านหิน โอเคเนาะ โอ้โห โอ้โห ฝนนะฝนดังเหลือเกิน หุ้ย <laughs> สิงโตมองอ่ะ เสียวครับตอนนี้มีหัวใจแค่ ดวงครึ่งอะ จับพึ่งนะหลบก่อน เสี่ยงไม่อยากเสี่ยงกับสิงโตนะครับโอ้โห แม่ ยังไม่อยากเสี่ยงนะครับหัวใจเรามีแค่นี้เอง โอเคไปยังไปยังไปแล้ว หุ้ย โอเค ขอดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรอีกไหมในนี้ อืม นี่ <laughs> เออ ถ่านหินเพียบเลย โอ้โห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  ว้าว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  โอเคเนาะ จะเจอแร่อื่นอีกไหมโหอยากเจอเหล็กอีกครับ เอาละ จะมีไหมเนี่ยถ้าขุดไปจะเสียเวลาหรือเปล่า โอ้โห โอ้ น่าจะเสียเวลานะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวกลับไปก่อน เรามีแร่หลายอย่างแล้วครับเราไปคราฟก่อนไปคราฟก่อนครับ โอเค อึ๊บอึ๊บอืม โอ้สิงโตว่ายน้ำ สงสัยมันหาปลากินละมั้ง แม่ เราก็ต้องหาอะไรกินบ้างแล้วล่ะเนาะ อาหารเรามีน้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ต้อง โอ้โหวัวครับเอาไหมเอาไหม แต่อุ้ย ท่านผู้ชมครับ อ๋อ เฮ้ยทำไมมันเพิ่ง เพิ่งแปลงร่างแล้วครับตอนนี้ ท่านผู้ชมมนุษย์หมาป่ากลางวัน <laughs> เออแปลกครับเพิ่งแปลงร่าง โอเคโห อันนี้สัตว์เยอะมากเลยครับ ผมจะขอล่าวัวก่อนได้ไหม หรือว่าผมจะขออุ๊ยนกไม่ทัน ลบก่อนลบก่อน นี่โอ้โห เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวโดนแย่งใกล้มืดแล้วครับท่านผู้ชม วิ่งเร็วหน่อยเร็วหน่อย <laughs> ใกล้มืดแล้วโดนแย่ง อุ้ย จะไปตรงไหนดี แหวกไปตรงนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ยเสียวเสียวเสียว วิ่งก่อนวิ่งก่อน ไม่มีอะไรตามมานะ เฮ้ยมนุษย์หมาป่า เฮ้ยทำไมมันเพิ่งแปลงร่างนะครับอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆเลย โอ้ โห กลับก่อนกลับก่อน โอ้ยังยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชม ดูบ่อนี้ที่มีอะไรตกไปไหม ไม่มี ไม่มีนะครับ โอ้โหหิวแล้วเหรอ โอเคมีเนื้อแล้วครับไม่เป็นไร ผู้ นี่ เก็บของเก็บ เก็บของเก็บของ โอเคเนาะ อ่าฮะ ว้าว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  สุดยอดเลยครับขอย่างอะไรกินกันนะครับ อืม เนื้อย่างก่อน ย่างหมดเลย <laughs> เอาบันไดย่างนะครับ <laughs> เอา เอ้ย ได้ไหมได้ไหม โอ้ไม่ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ หิวแล้วขอลองท้องด้วยเนื้อ เกือบอิ่มเต็มๆนะครับ เอาละครับตัวนี้ ว้าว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 อะ เรามาคราฟอะไรกันต่อดีเนาะ โอเคตอนนี้ผมมีมีดเหล็กแล้วนะครับต่อไปก็อยากจะได้ เอ่อที่ขุดเหล็กอ่าที่ขุดเหล็กครับ อืม เหล็กหายากนะครับต้องใช้อย่างประหยัด โอเค เอาไปเผาก่อนเนาะ เอา เอาละเอาละ นี่ โอ้โห เหล็กหายากนะครับท่านผู้ชม เอาละเอาละ นี่ไง <laughs> สามอันเอาละเดี๋ยวผมจะครับ เอ่อ มีมีดเหล็กเนาะต่อไปก็เป็นที่ขุดเหล็กครับที่ขุดเหล็ก มีสุดยอดไหมล่ะครับ อืม ว้าวว้าวว้าว เอาอะไรอีกนะ <laughs> เอาอะไรอีกนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมาป่าเห่าเหรอ เออเฮ้อ โอ้โหหอนใส่อีกอยากตายไหมอยากตายไหม มา มาสิมาสิ นี่ หนีเลยหนีเลย มา มาอีกมีไหมมีอีกไหมวิ่งหนีไปเลย โอเค <laughs> จะมาสู้กับเราเหรออืม โอเคเนาะ เอาละ ขอทำหอกเหล็กอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคไหม เอาเหล็กนะ แม่ หอกเหล็กอีกอันหนึ่ง อืมใช้อย่างประหยัดนะครับเหล็กอะ โอเค อ้าว <laughs> ถ่านหินไม่ต้องประหยัดนะครับมีเยอะอืม เอาละเอาละเอา เอาเฮ้ย โอ้ไม้ อย่าบอกว่าไม้หมดเอายังไม่หมดครับอืม มามามา โอเค หอกเหล็กครับนี่โอ้โหพัว <laughs> พัวเหล็กหอกไม่พอมันต้อง เรานี่เอาไม่เป็นไรเอาพัวเหล็กไปก่อนเออแม่ โอเคเนาะเดี๋ยวค่อยทำกันต่อในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หลับแล้วครับบ๊ายบาย